สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุกคนครับมากินข้าวด้วยผมเห็นแล้วเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมได้เมนูแบบเมี่ยงเมี่ยงแบบเมี่ยงเหนียงแต่ครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมได้ผักจุ่มป๋าผมเอามาลวกแล้วก็เอามายำใส่ปลาต้มครับเป็นปลาจะลิต้มนะครับยำใส่ตำพริกแห้งใส่ข่าให้น้อยนะครับสูตรของผมนะครับ นี่ครับผักจุ่มป๋านัดพอนัดตาครับนี่ครับ ผักจุ่มป๋าออกกลางต้งครับออกฐานธรรมชาตินะครับบ้านพ่อแม่พี่น้องห้องผักอะไรอย่างครับบ้านผมหมูผักจุ่มป๋าครับเอามายำใส่ปลานะครับ ครับพริกแห้งจีครับครับแคบหมูครับหอมแบงครับ กับผักหอมป้อมจ้ะครับป่าตัวครับสูตรนี่ครับสูตรวิถีบ้านนาเน้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอามากินเด็ดด้วยผมเลยนะครับ ยำผักจุ่มป๋า ใส่ปลาต้มครับเดี๋ยวให้พอครับ พอหน้าตาเนื้อครับนี่ครับ ที่เลยนะครับ นะครับยำผักจุ่มป๋าใส่ปลาต้มยอกครับยอก อืม อืม ครับพริกจีด้วยครับ อืม ต้นหอม อืมครับเหมาะ เมนูเมียงเมียงครับ ผมใส่ขาใส่ให้น้อยหนึ่งนะครับ อืม อืมผมป้อมครับเลยครับ หวานปลาครับ แล้วก็ เอกลักษณ์ของผักจุ่มปางครับมันจะหอมให้น้อยนะครับ หอมจะ กลิ่นหอมครับ ให้ความหวาน ออกจากธรรมชาติครับนะครับ อืม คือแห้งจี อืม นะครับ เมนูเมียงเมียงครับยำผักจุ่มป่าใส่ปลาต้มตึงเหมาะแต่อืมงอก สมาแล้วครับกลางป่า เคาะป่า กลางที่หมดเลยครับ ป่าจะรีต้มนะครับ เคาะเคาะแต่จีน แล้วมายำใส่ผักจุ่มป่าครับนี่หน้าตาดีครับ อืมเหมาะเหมาะเหมาะ จ้องครับต้นหอมครับ เมนูเมียงเมียงครับ ตัวแม่พี่น้องภาคอื่น น่าจะให้กินครับผักจุ่มป่าครับ ผักจุ่มป่านะครับผมก็มาย้ำใส่ป่าที่ครับ อืม จะแห้งตีเลยครับ อืม แค่หมูบุตรย นะครับ อืมอืมกับหอมแบงปึ้งกันนะครับ ต้นหอมหอมป้อมนี่นะครับ ผักหอมป้อมครับเลยครับ ที่พักออกตามธรรมชาตินะครับ ผักจุ่มป่าครับ บ้านพ่อแม่พี่น้องภาคอื่นห้องว่าพักอะไรอย่างนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อ๋อเหมาะเหมาะ ต้องโอจีครับนี่ครับ โอ้พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เหมาะเหมาะเหมาะ เมนูเมียงเมียงครับ ฟักออกตามธรรมศาสตร์ครับ ปีได้กินเตี้ยเนี่ยนะครับ หอมแบงครับ เออโอ้จีเหมาะครับ หวานป๋า หวานผักหนุ่มป๋าครับเหมาะ นี่ อืม ข้าวของป้อมตัวเหีย ถึงลำแต่แต่ครับผมไปพี่น้องครับ โอ้ จานมาเล่นบ่เล่นนะครับ บ่เสียงครับ อิ่มแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ตีป้าพ่อแม่พี่น้องมากิน เมนูเมียงๆด้วยผมนะครับ เมนูเมืองเหนือแต้ๆครับยำผักจุ่มป๋าใส่ปลาต้มครับ จีพริกกับนะครับกับแคบหมูกับผักหอมป้อมกับผักกับหอมแบงด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจะคอยติดตามคลิปของผมเนอะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจิ้มนะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วครับที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีใจคิดจังใดก็ขอให้สุขความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรับได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนจูผู้จูคนนะครับป้าการคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ